สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องขนมนะคะ วันนี้นะคะขนมเราจะ มาชวนคุณผู้ชมชมและก็ชิมไปด้วยกันเลยนี่ค่ะ ขนมเปี๊ยะบ้านครูเบิร์ตอันนี้มาไกลหน่อยจากจังหวัดลพบุรีนะคะจงวงเวียนลพบุรีนะคะ ก็กล่องนี้ป้าพรซื้อมานะคะ สั่งทาง เฟซบุ๊ก เขาส่งถึงบ้าน นะ เก้าสิบบาท มี สิบลูกมีสิบลูกค่ะ แล้วก็มีสามไส้นะ น่าจะมีสามไส้ด้วย กล่องนี้เก้าสิบบาทนะคะ ก็พอดีมีคนเขาหิ้ว เราก็สั่งเลย ขนมเปี๊ยะบ้านครูเบิร์ตเลยค่ะ เขาบอกว่า เอ่อไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะคะคุณผู้ชม เขาบอกว่าไม่ใส่สารกันบูดด้วย เขาเป็นขนมเปี๊ยะอบอบควันเทียนอะลูกเล็กๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เนี่ยลูกเล็กๆแบบเนี้ย คราวนี้เราชิมไส้แรกก่อน ไส้แรกได้มีเยอะกับเขาเลย น่าจะเป็นไส้ถั่วเหลือง น่าจะใช่อยู่นะคะ เดี๋ยวดูซิว่าไส้จัดเต็มหรือว่าแป้งจัดเต็ม นี่มาแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ มีไข่แดงด้วย แต่ว่าน่าจะนิ่มอยู่นะเนี่ย อือหือ อร่อยจริง อืม อร่อยจริงนิ่ม แล้วก็หอมเทียนนะคะ หอมควันเทียน อืม อืม แป้งบางๆ อืม เขาก็สมราคาเขานั่นแหละค่ะคุณผู้ชม อือหือ อืม อืม ก็อร่อยอยู่คุณผู้ชม เมื่อกี้ป้าพรชิมเป็นไส้ไส้ถั่วเหลืองกับฟัก เอ้ย ไม่ใช่ฟัก ไข่เค็ม ขออภัยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวดูไส้ต่อไป อันนี้น่าจะเป็นไส้มันม่วง เดี๋ยวอันนี้ให้ให้ให้โอ้โหคุณผู้ชม ไส้แบบจัดเต็ม จัดหนัก จัดหนัก จัดเต็มเลยอะค่ะคุณผู้ชมนี่ ไส้เยอะ ไส้เยอะ ไส้แน่น อันนี้ไส้มันม่วง ปิดไว้ก่อน แล้วก็ไส้ต่อไปมีมาสองลูก ไส้มันม่วงมีสามลูก อันนี้เป็นไส้ อันนี้เป็นไส้ถั่วเหลืองที่ไม่มีไข่แดง ไม่มีไข่เค็มแดงนะคะ อืม ถั่วเหลืองมีสองแบบก็คือมีไข่เค็มแดงกับไม่มีไข่ อ้ามีสามแบบนี่คือราคาเก้าสิบบาทสั่งมาจากร้านบ้านครูเบิร์ตนะคะ ที่จังหวัดลพบุรี ตรงวงเวียนลพบุรีค่ะ เขาบอกมาอย่างนั้นนะคะ แต่เขาบอกว่าไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะคะ แต่ขอบอกว่าอร่อยคุ้ม คุ้มราคากล่องละเก้าสิบบาทอ่ะ น่ะ เนี่ยคุ้มเลยค่ะ นิ่ม ไส้เยอะ โอ้ เออ คุ้มคุ้มคุ้มอย่างนี้ อย่างนี้ถือว่าคุ้ม ถ้าเกิดใครอยากจะลองชิมนะคะ คุณผู้ชมคะ ใครอยากจะลองชิมดูว่าอร่อยเหมือนที่ป้าพรพูดไหม แล้วก็นิ่มอย่างที่ป้าพรบอกไหม ก็อย่าลืมนะคะ ผ่านไปลพบุรีก็ไปแวะ ไม่ได้สปอนเซอร์จากที่ร้านครูเบิร์ตหรอก แต่ว่า <laughs> ก็คือถ้าเกิดว่าเราเจอของอะไรอะไรที่อร่อย แล้วก็ ราคาไม่ราคาก็พอจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณภาพกับราคามันไปด้วยกันได้เนี่ย เราก็อยากจะมาให้กับคุณผู้ชมว่า เอ่อ อยากจะได้จะได้ไปซื้อมาลองชิมบ้างนะคะ ก็คือ เจออะไรอร่อยก็อยากจะมาบอกคุณผู้ชมเผื่อว่าคุณผู้ชมเกิดเจอที่ไหนแล้วเอ๊ะลังเล อร่อยไหมเนาะจะซื้อกินก็อร่อยไหมเนาะถ้าอร่อยแล้วมันแพงมันก็ไม่เสียดายตังค์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไม่อร่อยแล้วซื้อมาเนี่ย มันก็เสียดายตังค์นะคะคุณผู้ชมเป็นเหมือนป้าพรไหม ป้าพรจะเป็นอย่างเงี้ยบางทีก็ลังเลลังเลแต่ถ้าเกิดว่ามีคนมารีวิวแล้วเนี่ยเฮ้ย อะไรอันนี้เหรอโอ้ยเดี๋ยวหลังเราเจอเราจะต้องซื้อบ้างป้าพรจะเป็นแบบนี้นะเฮ้ยเดี๋ยววันหลังเจอซื้อบ้างซื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามีคนมาแนะนำแล้วว่าอร่อยอ่าโอเคนะคะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะคะขนมเปี๊ยะบ้านครูเบิร์ตที่วงเวียนจังหวัดลพบุรีนะคะโอ้ก็ขายผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนเขาได้นะคะป้าพรไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทักบาทเดียวเลยนะคะ แต่ก็โฆษณาให้เขาหน่อยนะคะโอเคนะคะคุณผู้ชมก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามาชมขนมเปี๊ยะนี่ด้วยกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ